จังหวัดพะเยา ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ขออนุโมทนาชื่นชมต่อมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตพะเยา คณะสงฆ์จังหวัดพะเยา สถาบันพวงพญาพะเยา และบุญนิธิจันตองชัยวุฒิกุล ที่ได้มีเจตจำนงที่จะสืบสานพระปณิธานพระนักปราชญ์แห่งเมืองพะเยา คือพระครูศรีวิรัชวปัญญา อดีตเจ้าคณะแขวงเมืองพะเยา โดยได้ร่วมกันจัดทำโครงการมอบโล่รางวัลและประกาศเกียรติคุณ รางวัลวชิรปัญญา เพชรผู้สร้างคุณูปการต่อสังคม เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคล กลุ่มองค์กรเครือข่ายทุกภาคส่วนในด้านต่างๆ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มีการมอบรางวัลทั้งสิ้นจำนวน สิบสี่ สาขา ดังที่ทราบกันว่า ปัจจุบันจังหวัดพะเยาและทุกภาคส่วนได้ร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดพะเยา โดยกำหนดเป้าหมายการพัฒนาให้เมืองพะเยาเป็นเมืองที่มีคนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี ชุมชนธุรกิจการค้าการเกษตรการท่องเที่ยวเติบโตด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์และนวัตกรรมที่มีมาตรฐานเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีประเด็นที่พัฒนาสำคัญของจังหวัดก็คือการยกระดับคุณภาพชีวิตเสริมสร้างความมั่นคงทางสังคมที่จะต้องอาศัยความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทุกส่วนกระผมจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าองค์กรกลุ่มบุคคลที่ได้รับรางวัลวชิรปัญญาเพชรผู้สร้างคุณูปการต่อสังคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ จะต่อยอดการมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมของเมืองพะเยาและประเทศชาติให้มีความยั่งยืนมั่นคงสืบไป ขอกราบนมัสการและยินดีต่อทุกท่านมาณโอกาสนี้ขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับท่านบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาครับขอเรียนเชิญท่านรับของที่ระลึกจากท่านรองเจ้าคณะจังหวัดพะเยาครับครับถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดราชการนะครับแต่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็คงปฏิบัติราชการในพื้นที่จังหวัดพะเยาเขาอย่างต่อเนื่องก็ถือว่าเป็นแห่งหนึ่งแบบอย่างนะครับที่ทำงานเพื่อสังคมที่บ่มีวันหยุดนะครับบ่ว่าเสาร์ว่าอาทิตย์บ่ว่าเจ้าว่าค่ำนะครับเขาก็จะหันท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าท่านหัวหน้าส่วนราชการเนี่ยนะครับในพื้นที่จังหวัดพะเยาเขาพบปะพี่น้องชาวบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นแห่งหนึ่งนะครับภาคีเครือข่ายนะครับก็คือทางส่วนราชการนะครับกราบขอบพระคุณในความอนุเคราะห์นะครับของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านบำรุงสังขาวครับในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้รับพรจากพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านะครับขอเรียนเชิญครับ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา ชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ยุโกภวะวิวาทนาเส เรสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา ทันติอายุวันโน สุขัง ภะ ลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ นุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุ วตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมัง คันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโส ภวันตุเต
สาธุ ครับก็ถือว่า เสร็จสิ้นนะครับในพิธีมอบรางวัลวชิระปัญญาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตานะครับของพระสงฆ์องค์เจ้าทุกรูปทุกตนนะครับทุกองค์ที่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการสนับสนุนกิจกรรมครั้งนี้นะครับตลอดจนถึงหัวหน้าส่วนราชการนะครับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นแล้วก็เครือข่ายผู้เครือข่ายนะครับที่มอบเป็นกำลังสำคัญเติมเต็มการในกิจกรรมในคำในวันนี้ครับ
ครับผมแล้วก็
ครับลำดับต่อไปครับ
ปี ครับ
จะได้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่าน เจ้าคุณนะครับ ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดพะเยานะครับพร้อมกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็พระสังฆาธิการถ่ายรูปบันทึกภาพโม
โอเคครับ ท่านรองผู้ว่าก็กล่าวปิดงานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็
ตั้งหน้าบันไดนะครับรวมถึงตัวแทนนะครับตัวแทนที่ได้รับรางวัลครับอ่าเป็นรูปโม่หนึ่งรูปแล้วหลังจากนั้นไผจะถ่ายรูปโม่
ตอนนี้กำลังจะมาถ่ายรูปหมู่กันอยู่นะเดี๋ยวหลังจากถ่ายรูปหมู่เสร็จเขาก็คง ได้สัมภาษณ์ท่านนายอำเภอแม่ใจของเขานะฮะ
ของหน่วยงานองค์กรตั้งหน้าเวทีก่อนเรียนเชิญ
นายพิรัตน์จันทิมากับ
เรียนเชิญครับ
ครับตอนนี้ขอหน้าเว
ภาคีเครือข่ายที่มาร่วมรับรางวัลวันนี้ตัวกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
หน้าบันไดให้กำก่อนนะครับเนาะเสร็จหน้าบันไดแล้วเขาจะถ่ายรูปกลุ่มรูปโม่ส่วนตัวส่วนรวมจะได้ก็ได้นะครับ
ครับ
ครับ
ขอเอาโล่รางวัลกับเอ่อ